การตั้งมูลนิธิหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลเนี่ย ปกติก็ทีแรกก็คิดจะ ทำรูปปั้นก่อน ทีนี้เมื่อไปปรึกษากับท่านอาจารย์หม่อมหลวงปิ่นประมาณสัก ปีประมาณ 2530 ประมาณนั้นนะท่านก็บอกว่า คนยังไม่ตายเนี่ยอย่าเพิ่งปั้น ทีนี้ก็เลยตกลงก็เลยบอกท่านว่าเอ๊ะถ้างั้นเรา จะตั้งเป็นมูลนิธิไว้ก่อนหาเงินมาตั้งมูลนิธิ ก็เลย ก็ทำมูลนิธินะรวบรวมเงินเป็นมูลนิธิ มูลนิธิที่แรกก็ยังไม่ได้เรียกว่ามูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น มาลากุลนะ เราเรียกมูลนิธิเพื่อสร้างรูปปั้น ศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล แต่ทีนี้ ก็ เมื่อ ใกล้จะดำเนินการสร้างรูปปั้น แล้วก็คิดว่าเปลี่ยนเป็น มูลนิธิหม่อมหลวงปิ่น มาลากุลจะดีกว่า
ดำเนินการเรื่อง ตั้งมูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่น โดยขอ
อนุญาต ทางมหาลัยใช้สถานที่ ขออนุญาตท่าน หม่อมหลวงปิ่นเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อจะไปยื่นที่สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติในการขออนุญาตตั้งมูลนิธิเมื่อได้รับอนุญาตมาก็มาตั้งมาจดทะเบียน มูลนิธิเป็นมูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เมื่อพ.ศ. 2538
วัตถุประสงค์ของมูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นนั้นเราก็ ว่าไว้ว่าประการที่หนึ่งก็คือการสนับสนุนการดำเนินงานของมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะ ประการที่สองก็ให้ทุน การศึกษาแก่นิสิต ประการที่สามให้ทุนศึกษาแก่ครูอาจารย์ ประการที่สี่ ให้ทุนสนับสนุน การวิจัยทางการศึกษา ประการที่ห้า ร่วมมือ องค์กรอื่นๆในการส่งเสริมการศึกษา และสาธารณประโยชน์ แล้วก็ ประการที่หกบริจาคเพื่อการสาธารณกุศล แล้วก็ประการที่เจ็ด ก็คือการ สนับสนุนนักวิชาการ ที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมยกย่องนักวิชาการที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคมเช่นได้มีการ ให้รางวัลศาสตรเมธีเป็นต้น
สำหรับท่านที่สนใจที่จะบริจาคสมทบทุนมูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั้นท่านก็สามารถที่จะ
ติดต่อบริจาคได้ที่ประธานมูลนิธิเลยครับ ผมรองศาสตราจารย์ชมภูมิภาค มูลนิธิศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ตั้งอยู่ชั้น 2 อาคาร 14 มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตรสุขุมวิท 23 เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร 10110 ครับ